นั่งลงตรงนั้นแหละลูกนั่งลงสอง นี่ตังใส่ตู้ปลาก่อน ทูจ้าก่อนอ่ะใส่ด้วยอ่ะ ดีๆลูกดีๆทางนี้ โอ้โหน้ำขึ้นอ่ะเอาเอาแกะเชือกก่อนลูกแกะก่อนมาไข่มุกแกะก่อนเร็ว โอ้โห เบาๆลูก เอาเอาลูกปลาทับทิมเอาเอาเอามือหยิบไปเอามือหยิบแล้วก็โปรยไป อ่ะเขย่าเขย่าให้ออกมา เขย่าให้ออกมา อ่ะคนละอันคนละอัน <laughs> ปูนทำอะไรไม่ได้ด้วย ซื้อใส่ใหญ่ๆเอาทีหูหนูว่าเป็นแล้วเกะกะ เนี่ยอย่างเงี้ยมุดน้ำได้ ปูนทำอะไรไม่ได้ด้วย เกะกะ ผม เอวเท้าเอวด้วยค่ะโชว์หุ่นนะคะโอ้โหเท้าเอวเท้าเอวด้วย โอ้โหตูดปิ้น